X ห้า เครื่องดีเซลเข้ามาใหม่แล้วครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับ มาพร้อมกับสีขาวนะ แล้วก็วิ่งน้อยด้วย วิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเองนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นดีเซลล้วนนะ ถ้าเป็นดีเซลล้วนเนี่ยบอกเลยว่าดูแลง่าย ไม่จุกจิกครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะสำหรับ BMW X ห้า คันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น ยี่สิบห้า ดี Pure Experience นะครับ เรียกว่า F สิบห้า นะ โฉม F สิบห้า นะครับ สองพันสิบหก นะ รถเนี่ยใหญ่เลยนะ X ห้า เนี่ยเป็น เอส ยู วี คันใหญ่นั่งสบายภายในกว้างครับนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าจะมี สอง เครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินไฮบริด แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าหายาก แล้วก็มือสองเนี่ยราคาแพงกว่านะครับ ราคาดีเลยแล้วก็ดูแลง่ายครับ ด้านหน้าครับต้องบอกว่า รูปโฉมยังดูหรูหรานะครับ ดูล้ำสมัยอยู่นะฮะ ก็คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าออกห้างนะสี่ล้านหกแสนนะสี่ล้านหกนะฮะ วันนี้ไม่ต้องถึงหนึ่งล้านบาทแล้วอะ งบไม่ถึงหนึ่งล้านบาทคุณได้ขับรถหรูอย่างนี้นะครับ ย้ำว่าเลขไมล์แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล ไม่เยอะนะ บอกเลยว่าสบายมากนะครับ ด้านหน้านี่กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้กันชนหน้านะ ที่เป็นทรง Pure Experience นะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเหมือนทรง X-Line อ่ะ คือตัว X ห้า เนี่ยจะมี สอง รุ่น ตัวท็อปกับรองท็อป คันนี้คือรองท็อปเขาเรียกว่า ยี่สิบห้า ดี แต่ถ้าตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรุ่น สามสิบ ดี M Sport นั่นก็คือตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน วี หก นะฮะ ตัวนั้นจะเครื่องยนต์แรงกว่า แล้วก็จะเป็นชุดแต่ง M Sport นะครับ แล้วก็เป็นโช้คถุงลมด้วยนะสำหรับตัวเครื่องตัวท็อปนะ แต่คันนี้เนี่ยผมบอกก่อนข้อดีนะฮะหนึ่งประหยัดน้ำมัน เพราะว่าตัวนี้ขับเคลื่อนแค่สองล้อนะฮะ ขับเคลื่อนสองล้อไม่พอโช้คต่างๆเนี่ยเป็นโช้คธรรมดา ไม่ใช่โช้คถุงลมนะครับนะหลายคนจะกลัวว่าเฮ้ยโช้คถุงลมชอบเสีย กลัวจะมีการซ่อมนะชอบมาถามว่าโช้คถุงลมเปลี่ยนแล้วหรือยังคันนี้เป็นโช้คธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลต่างๆเนี่ยง่ายกว่าตัวท็อปแน่นอนนะฮะรวมถึงเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์แค่ สองพัน ซีซี สี่สูบนะครับ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับคือแรงเพียงพอแล้วนะครับขับนุ่มมากนะฮะ ประหยัดด้วยนะอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรคือเหลือเชื่อนะโคตรประหยัดนะฮะไม่น่าเชื่อว่ารถปี สองพันสิบหก จะประหยัดขนาดนี้นะครับสำหรับคนที่เคยใช้จะรู้นะว่า X ห้า เนี่ยน่าใช้จริงๆดูด้านข้างก่อนว่าใหญ่มากนะฮะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อเอ่อขนาดอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เนี่ยไซส์ล้ออยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะครับซึ่งจะเล็กกว่าตัว M Sport ถ้าตัว M Sport เนี่ยผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะใหญ่กว่า สอง นิ้วนะครับหรือ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยแหละนะฮะก็จริงๆข้อดีของตัวนี้คือพอพอล้อเล็กเนี่ยแก้มยางใหญ่เนี่ยทำให้นุ่มนวลขึ้นนะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกระด้างมากนะครับช่วงล่างธรรมดานะไม่ใช่ช่วงล่าง M Sport เพราะฉะนั้นนุ่มนวลกว่านะครับ ตัวยางในปี ยี่สิบสอง มิชลินครับนะ นี่ สองพันยี่สิบสอง นะ สภาพก็โอเคพอใช้ได้นะฮะ นี่ แก้มด้านข้างนี่เห็นไหมมีเจาะรูนะครับนะ ให้อากาศไหลผ่านนะครับ ด้านข้างจะเขียนว่า S Drive ยี่สิบห้า ดี คำว่า S นะตัว S Single น่ะก็คือขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวนี้นะแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว Comfort Access เนี่ยเขาให้มาเลยสี่ประตูครับ นะ ตัวรถสูงนะและราวหลังคาสีเงินนะฮะ ข้อแตกต่างกับรุ่นท็อปตัวนี้จะไม่มีหลังคาซันรูฟตัวนี้เป็นหลังคาแข็งธรรมดาไม่มีซันรูฟนะฮะก็ดูแลง่ายครับใครที่อยากได้รถที่ดูแลง่ายเนาะ คันนี้แหละออปชั่นเนี่ยมีน้อยกว่าแต่ว่าประโยชน์ใช้สอยเหมือนกัน ด้านหลังเป็นดิสเบรกครับ นะสวยงาม คันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมนะรถในกรุงเทพเลยนะครับตรวจสอบประวัติได้นะฮะ ด้านหลังครับโลโก้ เอ็กซ์ ห้า นะครับรวมถึงไฟท้าย แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับดูดิบอดี้เขาใหญ่มากนะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้ามานะครับเซ็นเซอร์กล้องมองหลังจากโรงงานมีมาให้สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนี่ฮะ สำหรับ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยจะเปิดบนและเปิดล่างนะเปิดล่างคืออย่างนี้แบบนี้ครับ นี่ฮะก็จะยื่นออกมานะนั่งได้นะครับ ใครซื้อ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยเขาเน้นอะไรเขาเน้นความกว้าง ใครที่ของเยอะๆนะฮะออกต่างจังหวัดบ่อยๆรถใหญ่ๆเงี้ยขับโคตรดีนะครับ ที่เห็นกล่องตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า นี่ฮะลำโพงของ Audison ลำโพงชุดนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะฮะบอกเลยเสียงดีมากนะลำโพงตัวนี้ทำมาเพื่อ BMW เลย ลูกค้าจำราคาไม่ได้แต่ผมเช็คราคาในเว็บไซต์ ก็หลายหมื่นเหมือนกันแพงมากนะครับลูกค้าเปลี่ยนหมดเลยนะฮะยังไม่พอครับลูกค้าไม่ชอบระบบ ปฏิบัติการอันเก่านะครับก็ไปใส่จอ Android Car Navigator ตัวนี้เป็นจออิตาลีค่าจอเนี่ยลูกค้าจำได้ว่า ห้าหมื่น บาทนะฮะแต่ดีนะผมดูสเปคก่อนนี่แปด core นี่ Android iOS นะใครอยากได้แบบเชื่อม Apple CarPlay Android Auto นี่เห็นไหมมี Wi-Fi Touch Screen เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะอันนี้ผมให้ดูกล่องก่อนนะครับว่าว่าตัวนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนอย่างดีมานะของอิตาลีนะฮะห้าหมื่นนะครับคือดีนะผมไปลองแล้วเฮ้ยดีจริงนะและนี่คือจอเก่าเขาให้มาด้วยนะครับนี่ นี่จอเก่าเขานะฮะมีมาพร้อมนี่อยู่นี่นะครับก็อุปกรณ์ต่างๆผมให้ไปด้วยนะนี่ ฮะ คันนี้รถสวยไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมด้วยนะครับแล้ววิ่งน้อยนะใครอยากได้นะราคาไม่ถึงล้านต้องรีบนะครับ แล้วผมชอบตรงนี้แหละเนี่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคือต้องบอกก่อนเจ้าของเก่าเนี่ย ก็มีฐานะนะครับก็เวลาใช้ก็เนี่ยใช้ของดีๆนะตรงรุ่นนะครับนะไม่เอาแบบจอหมื่นกว่าบาทสองหมื่นอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ใช้อย่างนั้นนะครับ ด้านหลังอย่างที่บอกครับ กว้างแล้วก็ยังสะอาดยังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูติด ตรงนี้ด้านในเห็นไหม ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของแทนนะเพราะตัวนี้ใช้สเปคเป็นยางรันแฟตนะครับ นี่ช่องเก็บของเนาะ อ่ามีอะไรอีก ตรงนี้ก็จะมีตะข่ายเก็บของรวมถึงตรงนี้จะเป็นเห็นไหมปฐมพยาบาล เปิดได้นะครับนี่นะก็นี่จะมีชุดปฐมพยาบาลนะครับ นะสำหรับ BMW เขาจะมีมาให้แล้วนี่มีป้ายไฟสามเหลี่ยมเอาไว้เป็นตั้งฉุกเฉินนะครับ ข้างในใส่ของได้เหมือนกันนะครับมีช่องเก็บของเยอะนี่ฝั่งนี้ก็มีนะนี่ก็มีช่องอันนี้ก็อันนี้น่าเป็นช่อง service นะฮะนี่ พวกฟิวส์ต่างๆนะครับก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือโครงสร้างเนี่ยเดิมจริงนะลองส่องให้ดูเลยนะฮะพวกเหล็กอะไรไม่มีแบบว่าเบี้ยวไม่มีเคาะไม่มีเชื่อมนะฮะ ตรงไหนที่แกะให้เห็นโครงเหล็กได้ผมจะแกะให้นะเพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าเห็นว่าคันนี้มันเดิมจริงนะครับน็อตเดิมจริงนี่ให้ดูโครงสร้างเลย นะฮะว่าเดิมนะครับน็อตไม่แกะเห็นไหมที่ผมชี้อยู่นะครับปอนพาไปดูตรงนู้น นะครับไล่ตามร่องมาเนี่ยร่องพวกนี้เดิมหมดนะครับอันนี้การันตีเลยถ้ามีชนหนักน้ำท่วมผมรับซื้อคืนนะฮะตรวจสอบแล้วนี่ฮะผมให้ดูน็อตฝาท้าย คุณเห็นไหมนี่คือตาม ตามปีกน็อตอะนะตามเหลี่ยมน็อตอะไม่มีการถอดแกะคุณสังเกตดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะชนด้านท้ายได้เลยคุณดูดิ เห็นไหมน็อตตัวไหนก็ไม่มีการแกะนะครับ เดี๋ยวผมมาไปดูทั้งหน้าและหลังเลยนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าสวยจริงอันนี้นะได้เครื่องดีเซลนะครับแล้วผมชอบที่มีจอนี่แหละเนาะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย ต้องแบบดู Netflix ดู YouTube ได้เชื่อมต่อเน็ตได้นะครับ ปลายท่อตัวนี้สองท่อนะครับ นะสวยเลยนะได้สีขาวด้วยนะครับ โอ้โหราคาไม่ถึงล้านแล้วนะครับ ภายในครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับรวมถึงลายไม้นี่นะฮะ มีระบบเอ่อเขาเรียกว่ามีไฟ ambient light นะครับตาอยู่ใต้นี้เนาะต้องกลางคืนถึงจะเห็นชัดนะฮะกุญแจต่างๆมีนะฮะนี่สวยงามกุญแจดูทันสมัยนะครับดูแข็งแรง กระจกไฟฟ้าสี่บานนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมือจับสีเงินนะฮะแผงประตูต่างๆนี่ช่องเก็บของ ดูสวยงามนะครับ ให้ดูนี่บันดงบันได พรมปูพื้นของ BMW นะครับคือต้องบอกก่อนว่านี่ตรงรุ่นหมดนะครับ คือรถสวยสะอาดนะเจ้าของใช้ของดีหมดนะ นี่ดูความใหม่นะฮะดูคอนโซลหน้า ไฟหน้าออโต้ไฟตัดหมอกต่างๆนะ นี่คอนโซลหน้าก็ลายไม้ช่องแอร์นะครับสมบูรณ์แอร์เย็นนะฮะ พวงมาลัยสามก้าน multifunction มีระบบ cruise control นะออกต่างจังหวัดสามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ดูเลขไมล์ก่อนนะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันโลเท่านั้นครับถือว่าน้อยนะครับรถ ปีสองพันสิบหกนะฮะ โอ้โหนี่เครื่องดีเซลล้วนๆเลยนะครับสังเกตจะเขียนว่าดีเซลนะเขาจะบอกน้ำมันอยู่นะฮะ โอเค อย่าไปเทียบกับตัว plug-in นะ ไม่ใช่ตัวนั้นนะ ไอ้นี้คือดีเซลนี่คือยอดนิยมนะฮะ โอเค มาดูจอครับ จอโคตรใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมแล้ว ผมปิดปิดไฟหน้าแป๊บนึงปึ๊บนี่เห็นไหมจอเนี่ยเป็นจอ touch screen ผมชอบมากเลยอะลื่น ดูดิ touch ลื่นมากนะครับเอ่อ Navigator มีมาให้นะฮะ Music นี่นะฮะ Dashboard นี่ดูได้นี่นี่กด Dashboard ก็ได้นี่ สามารถดูความอัตราเร่งได้เนี่ยนะเนี่ยผมเร่งเร่งให้นี่เห็นไหมนี่ฮะถ้าเกิดอยากได้แบบหน้าจอแบบ sport sport ก็ตัวนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวกดผิดนี่ฮะก็ตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนของ บี เอ็ม ได้หมดเลย สังเกตไหมสามารถดูพวก Vehicle Information นะฮะ ดูว่า status การ service ต่างๆ มันครบถ้วนแล้วหรือยัง ซึ่งคันนี้โอเคหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เห็นไหม Engine Oil เจ็ดพัน โลนะอีก เจ็ดพัน โลถึงเวลาอีก หมื่นแปดพัน เช็คนะ ตรวจเช็คผ้าเบรกหน้าเหลือ หมื่นแปดพัน นะครับผ้าเบรก brake fluid น้ำมันเบรกถึงปี ยี่สิบเจ็ด เลยถึงปีหน้านะครับ แล้วก็ผ้าเบรกหลังเนี่ยเหลืออีก สี่หมื่น โลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ service มาให้คุณครบๆแล้วนะครับ ก็จะบอกไงอ่ะ ชอบอ่ะนะสวยเลยนะ แล้วผมการันตีเลยว่ารถสวยจริงคันนี้ นี่เดี๋ยวพาไปดูจอตัวนี้ ไม่พอฮะนี่ Google Chrome Map นะฮะ หรือคุณอยากรู้ว่ามีแอปอะไร นี่ Play Store YouTube Spotify นะฮะ คือคือมีทุกอย่าง Netflix JOOX นะฮะ ครบนะครับแล้วลื่นมากนะครับบอกเลยลื่นมากนะอยากรู้ Navigator เป็นไง นี่นะครับคือต้องบอกก่อนว่ามันมันมี option เยอะนะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจอมาใหม่นะครับ ไม่ถูกนะจอเนี้ยห้าหมื่นนะครับ แล้วไปเปลี่ยนดอกลำโพง Audison ใหม่นะ ตรงรุ่นเลยนี่เป็นไง กล้องมองหลังโคตรชัด เดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังก่อนนะครับ คือได้จอใหญ่แล้วแบบนี่ฮะ มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง มีกล้องมองหลัง มีเส้น คุณดูดินะครับ คือมี option ครบนะฮะ โอเค จอนี่พอละเยอะมากแล้วเนี่ยจอใหญ่มาก คอนโซลหน้าเป็นลายไม้ ช่องแอร์ต่างๆ แอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ เห็นไหมช่องใส่ซีดีนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องวางแก้วต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เปิดปิดอย่างนี้นะ นี่เรียบร้อยเลยนะฮะ เกียร์ไฟฟ้ามี iDrive ครับนะ option มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมีมาครบอยู่แล้ว ปรับโหมดการขับขี่ sport mode comfort mode มีให้ครบ คอนโซลต่างๆสวยงาม สังเกตสีดำด้านเนี่ยไม่ลอก คือสภาพเนี่ยต้องบอกงี้ ตรงเนี้ยชอบลอก ผมบอกก่อนนะ คันนี้สภาพดีจริงๆ เนี่ย เห็นไหมไม่ลอกเลย เห็นไหมเนี่ยดูตาม iDrive นะ ถ้าเป็นรถของคนมีลูกนะ จะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ เพราะเด็กมันจะชอบทำอะไรหล่นแถวเนี้ย อันนี้สีดำไม่มีไม่มีรอยเลย เออ สภาพดีนะเอาจริงๆคันนี้ผมผมเชียร์เลย คุณดูดิ นี่ผมรับมาผมไม่ได้ทำนะ อันนี้รับประกันเลย เพิ่งซื้อมาแล้วก็รีวิวได้เลย เพราะฉะนั้นคันนี้ ผมชอบซื้อรถแพง แต่ว่าได้รถที่สวยมาเลยนะ อย่างนี้ คอนโซลหน้าเนี่ย ลายไม้ครับ ยังไง เบาะสีน้ำตาลหรูๆนะครับ แล้วเบาะทุกตัว สวยนะ ไม่ขาด นี่ที่เขาชอบบอกว่าปีกเบาะคนขับจะชอบขาด คุณดูคันนี้ก่อน ไม่ได้ทำนะฮะ ผมรับประกันเลยครับ ผมไม่ได้ทำนี่ยังเดิมๆอยู่เห็นไหมมันจะมีความถลอกนิดนึง แต่นี่คือสภาพที่ผมบอกเลยว่าเจ้าของรักษามากนะครับ นะ ถ้าใหม่ ถ้าทำใหม่เปลี่ยนปีก อ่า เปลี่ยนหนังใหม่เนี่ยจะดูออกเลยว่ามันเนียนเกินไป อันนี้มันยังมีความเก่าของหนังอยู่นะครับ ด้านข้างมีม่านครับ นะ แผงประตูสวยๆนะครับ ดูดิความกว้าง แอร์หลังมีนะครับ เอ็กซ์ ห้า เป็นรถที่ กว้างจริงครับ ใครมีลูกมีคาร์ซีท สองสามอันเนี่ยใส่ไปเลยนะ ไม่ต้องบ่นว่าแคบนะครับ เพราะคันนี้ใหญ่จริงนะครับ ป้ายแดงเกือบ ห้าล้านบาทนะครับ แต่ขับดีสมราคานะ เบาะต่างๆเป็นไฟฟ้า memory นะ เบาะคู่หน้านะครับ ไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ ไฟหน้าออโต้อยู่แล้วพวกนี้นะครับ ยี่สิบห้า ดี นะ เครื่อง สองพัน ดีเซล สองร้อยสิบแปด แรงม้าครับ เกียร์ก็ แปด สปีดนะครับ เกียร์เนี่ยเปลี่ยนนุ่มมากนะครับ เปลี่ยนไวมาก เครื่อง Twin Power Turbo ดีเซลล้วนนะ ไม่ใช่เบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลล้วน นะ วิ่งน้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล คุณดูโครงสร้างก่อน สิ่งที่ผมจะให้ดูเนี่ยคือโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยมาดูตรงนี้ เห็นไหมเดิมๆนี่ยังเลอะๆอยู่นะฮะ คุณดูก่อน น็อตฝาหน้ายังไม่เคยถอดแกะ คิดดูดิ นะฮะ หายากนะครับที่เดิมขนาดนี้นะ แล้วเจ้าของเนี่ยค่อนข้างใช้ของดี พรมต่างๆของ บี เอ็ม นะ โอ้โห ครบอ่ะนะ อ่ะ ดูน็อตฝั่งนี้ก็ไม่แกะนะครับ เอาล่ะ มาถึงราคาครับ คันนี้เนี่ยผมตั้งราคาเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เนาะ เพราะว่าปีนี้มันปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะ ผม ตั้งราคาถูกนะ กับสภาพนี้คุ้มนะ ของแต่งลำโพงเนี่ยก็เป็นแสนละนะฮะ แล้วรถเนี่ยวิ่งน้อยด้วยนะครับ ออกห้างเนี่ยเกือบ ห้า ล้าน สนใจคันนี้ก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ